สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนเพิ่มยอดไลค์น่าจะเป็นไลค์ของแพลตฟอร์ม TikTok นะครับว่าทำยังไงให้ยอดไลค์ขึ้นนะครับ หรือว่าการกดถูกใจตรงนี้ขึ้นนะครับอ่าก็ดูผมได้เลยอย่างแรกนะครับ ทุกคนเปิด Google อ่าแล้วพิมพ์ไปเลยนะว่า เอ ที เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม นะครับ พิมพ์ตามผมได้เลย อ่าแล้วก็กด Enter ไปเลยนะครับ เว็บไซต์ใช้งานจะขึ้นมาทันทีนะครับ ถ้าใครมีชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านแบบนี้นะครับให้ทำการลงชื่อก็ใช้งานอ่าแต่ถ้าใครไม่มีนะครับ สมัครใช้งานอยู่ด้านล่างนะครับ ชื่อผู้ใช้นะครับ อีเมล รหัสผ่าน ยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับ ทั้งสี่อย่างนี้ อีเมลนั้นนะครับ สามารถมั่วได้เลยนะครับ ก็เราก็ทำการมั่วไปเนาะก็ไม่จำเป็นต้องใช้อีเมลจริงนะครับ ก็ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยอ่าแล้วก็ติ๊กช่องนี้ด้วยนะครับเมื่อทำการกรอกครบถ้วนแล้วนะครับ ติ๊กแล้วก็ทำการสมัครใช้งานกันเลยเนาะอ่าแล้วผมก็จะมาลงชื่อก็ใช้งานกันให้ดูนะครับ เมื่อเราล็อกอินไปแล้วนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่กันก่อนอ่าหมวดหมู่นะครับ Facebook นะครับ เป็น TikTok และเป็น ไอ จี นะครับ หรือว่า Instagram นั่นเองนะครับ ก็จะเขียนแบบนี้อ่าก็ให้ทุกคนทำการเลื่อนดูได้เลยนะครับ จะเป็นเพิ่มต่างๆ เพิ่มยอดไลค์ เพิ่มถูกใจ เพิ่มฟอลเพิ่มติดตามอ่าแชร์โพสต์ คนเข้าชมไลฟ์สดนะครับ แชร์บันทึกอะไรมีหมดนะครับ หรือว่าจะเป็นอ่าชั่วโมงรับชมนะครับ ก็มีหมดเลย ทุกคนสามารถเลือกดูกันได้เลยนะครับ เป็นประมาณนี้เลยอ่าแล้วผมครับก็จะมาในหัวข้อ TikTok นะครับ แล้วหาคำว่าเพิ่มถูกใจคลิปวิดีโอตัวนี้นะครับ แล้วดูตรงบริการอ่าบริการให้คนเลือกได้เลยนะครับ ว่าต้องการแบบไหนนะ ผมก็จะเอาตัวแรกนะครับ เป็นคุณภาพสูงไปอ่าแล้วเจอคำอธิบายกับคำว่าโน้ตตัวนี้นะครับ ให้หยุดอ่านกันก่อนนะครับ ตรงนี้พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นี่ครับก็ง่ายเลยเป็นลิงก์คลิปวิดีโอนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มยอดไลค์นะ ผมจะเอาวิดีโอตัวนี้นะครับ มีอยู่ศูนย์ไลค์นะครับ ให้ทำการก๊อปไปแล้วกดวาง แต่เจอหัวข้อจำนวน อันนี้คือจำนวนยอดไลค์นะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มนะครับ ขั้นต่ำจะอยู่ที่สิบเนาะ สูงสุดก็หลักล้านเลยนะครับ ผมก็ปั๊มไปแค่สิบพอ พอค่าใช้จ่ายขึ้นมากดส่งไปเลยนะครับ ระบบก็ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ ขึ้นแบบนี้ให้ทุกคนทำการรอยอดไลค์เพิ่มขึ้นได้เลยนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานแล้วก็ ง่ายมากเลยนะครับในการใช้ระบบนะครับ ที่เหลือเราก็แค่นั่งรอนะครับแต่ถ้าใครจะมาดูเว็บไซต์กันเดี๋ยวผมก็จะพามาแนะนำนะครับ จะมีประวัติการสั่งซื้อบอกด้วยนะครับ ตรงนี้หัวข้อตรงนี้นะครับสำคัญนะ ถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นนะ สามารถ เลขออเดอร์ตัวนี้นะครับก็ไปแล้วก็ส่งมาให้เขาได้เลย เดี๋ยวแอดมินทำการดูแลให้นะก็จะมีหัวข้อลิงก์นะครับ มีค่าใช้จ่าย มีบริการกับสถานะของระบบบอกเราด้วยนะครับหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่สี่ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยพอสแกนแล้วนะครับก็เงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับรอไม่นานนะครับระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมดบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับแล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับถ้าเราติ๊กดาวไว้สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับ อ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับแล้วก็ส่งตั๋วไปนะเดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับแต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับแค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับสามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับเติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เราเราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะเราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับ เอาละครับตอนนี้ยอดไลค์ของผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เพิ่มเป็นสิบสามคนแบบนี้เลยนะครับในการกดถูกใจอ่าถ้าใครนะครับสนใจปั๊มใจนะครับปั๊มไลค์ปั๊มแบบนี้นะครับก็สามารถมาใช้บริการที่ตัวเว็บไซต์นี้กันได้เลยมีทุกคนเลือกอยู่สามแพลตฟอร์มนะครับก็ลองมาเลือกดูกันได้ถูกใจไหนก็จัดไปเลยนะครับอ่าเดี๋ยว ตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์นะครับกดลิงก์ด้านล่างมาได้เลยวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ยันจบนะครับสวัสดีครับ